ร่วมจัดไปโดย ยามาฮ่า หกปีที่แล้วคือยุคที่บอลไทยเล่นสวยที่สุดผมถึงขนาดให้ชื่อเล่นว่าไทยเซโลนา ซึ่งลูกบอลในยุค เอฟ บี ที เท่ยังกันนายแบบ วันนี้ นักกีฬาไทยที่สวยที่สุด จะมาผนึกกำลังกับศิลปินไทยที่เคยได้รางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจะจัดไปเปลี่ยนบอลให้เป็นอาร์ตยังไง จัดไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เอสวัสดีค่ะ คุณผู้ชมโอ้โหวันนี้ดีใจมากๆเลยที่ได้เจอพี่เอตัวเป็นๆ <laughs> ซึ่งปกติเราเห็นแบบชื่อเสียงพี่เอมีแต่คนเรียกว่าครูอาจารย์พี่ๆแถวริเวอร์ซิตี้คือจะเรียกแบบนี้กันตลอดและวันนี้เราจะมาสร้างอาร์ตให้เหมือนนักกีฬาทีมชาติวิวเป็นตัวแทนนางงามแล้วก็เทควันโดนักกีฬานางงามนะคะบอกเลยว่าพี่เอเป็นคนดีมากวิวอยากให้พี่วาดรูปแบบอายุแบบอยู่เป็นร้อยปีเลย
<laughs> อ่าขอบคุณครับ
เพราะงานพี่ละเอียดคุณผู้ชมดูใครจะนั่งจุดได้ขนาดนี้ละเอียดมากๆขยันมากๆวิวถามนิดนึงรูปนี้พี่ใช้เวลาวาดนานไหม
รูปนี้น่าจะสัก สี่เดือนห้าเดือนได้
สี่เดือน
สี่เดือนครับ
ทำทุกวันไหมคะ
ทำทุกวันครับทำงานทุกวันทำงานปกติเป็นคนทำงานตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นอยู่แล้ว
ดูแล้วเนี่ยพี่น่าจะเมื่อยหลังแน่ๆเพราะว่าพี่ทั้งยืนทั้งนั่งจริงไหมคะ
ครับ
นั่นไงหนูว่าแล้วคือดูออกมาเดี๋ยววันนี้วิวสอนท่ายืดเส้นง่ายๆคุณผู้ชมสามารถทำตามได้ก็คือมือยื่นไปข้างหน้าแบบนี้คุณผู้ชม <laughs> แล้วก็เท้าถอยหลังมาหน่อยนึงแล้วก็ความกว้างเท่าระดับไหล่แล้วถ้าเหมือนให้เหมือนมีคนดึงก้นไปข้างหลังเนี้ยคุณผู้ชมแล้วก้มตัวให้ได้มากที่สุดหน้าก้มลงแล้วก็นับไปค่ะ สิบห้าอ่าทำมันจะรู้สึกนี่เลยค่ะคุณผู้ชมจะคลายตรงกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังตรงนี้นะคะแล้วก็หลังสามารถทำแบบนี้ได้ทั้งหมดสามเซตพี่เอว่างก็ทำได้เลยนะพี่จัดดีขึ้นเยอะมากมาที่งานพี่เอดีกว่าลูกบอลมาเลยค่ะพี่เออันนี้คือพี่เอวาดไปบ้างแล้ว
ครับขอบคุณครับ ได้ครับ <laughs> ใช่ครับทำไปบ้างแล้ว
วิวอยากทราบว่ามีความเป็นบอลอะไรในงานของพี่บ้างเออเพราะพี่เป็นนักกีฬาด้วยพี่เคยเตะบอลอ่า
<laughs> ครับก็เป็นเวลาที่เราทำอะไรเราก็ใช้อ่าความอดทนใช่ไหมครับการฝึกซ้อมบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เห็นพี่เอพูดว่าเห็นคุณแชมป์เนี่ยชอบเอาอาร์ตต่างๆมาประดับที่ฉากพี่เอก็เลยบอกว่าอยากจัดลูกบอลลูกนี้เพื่อให้ไปตั้งในฉากว่าเป็นประติมากรรม
ครับ
พี่เอก็เลยร่างขึ้นมาซึ่งบอลหวานมากค่ะ
<laughs>
หน้าพี่เขาก็ดูใจดีใจดีแล้วดูสีที่ออกมาหวานหวานเป็นดอกไม้นี่คือดอกอะไรคะพี่เอบอกความหมายหน่อย
จริงเป็นดอกไม้ของของเราอะเนอะเป็นดอกไม้ในจินตนาการนะครับ
ของเราเอง
ของเราเองเหมือนลูกบอลก็กลิ้งลงไปตกในใน มวลดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้พี่เอบอกว่าใกล้เสร็จแล้วถ้างั้นเดี๋ยวเราทำต่ออีกหน่อยนึงพี่เอจะทำอะไรเติมเลยอะเติมเลย
ได้ครับ <laughs> ได้เลยครับ
งั้นส่วนใหญ่ที่พี่เอวาดบอกได้ไหมว่าเป็นจินตนาการของเรา
จริงๆก็คือวางวางโครงหลักๆไว้ว่าเราจะเขียนดอกไม้ดอกไม้ไปแบบไหน
พี่เอส่วนใหญ่ก็วาดแต่สีอะคริลิกใช่ไหมคะ
สีอะคริลิกสีน้ำมันมีบ้างครับแต่หลังๆก็มาทำงานอะคริลิกเยอะสีแดงครับสีแดง
เออสีแดงเอาไปพี่เอ
จะได้เหมือนเสื้อน้องวิว จะได้เหมือนเสื้อน้องวิว
สรุปเนี่ยสลัดโดนชุดวิวเนี่ยแหละค่ะเหมือนเสื้อน้องวิว อ่ะพี่เอในฐานะที่พี่เอเคยเป็นครูมาก่อนแล้วก็อย่างตัววิวหรือว่าเพื่อนๆคนอื่นชอบในการวาดเสื้อวาดกระเป๋าวาดกางเกงรองเท้าพี่ช่วยคำแนะนำเขาหน่อย
ทำเลยครับทำเลยลงมือทำเลยครับ
ทำเลย
ทำเลยครับ
ไม่จำเป็นต้องในศิลปะอยากทำก็ทำ
ไม่จำเป็นเลยครับอยากจะทำตามใจปรารถนาเลยครับ <laughs> ขอให้ได้ทำครับแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูว่าอ่าเราถ้าทำแล้วเราจะทำยังไงให้เขาดีขึ้นทำไงให้พัฒนาขึ้น
นี่อาจารย์ศิลปะนะ ถ้าเกิดอยากทำ ขอบคุณพี่เอมากๆเลยนะคะบอกเลยว่านี่คือธรรมชาติที่สำคัญที่สุดค่ะโลกต้องการคนดีมากกว่าคนเก่งต้องการคนสวยที่ใจมากกว่ากายวันนี้บ๊ายบายพฤหัสหน้าเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ